สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปุ้ยมิตซูตามใจนะคะ วันนี้ปุ้ยอยู่ที่โชว์รูมมิตซูพระนครสายใหม่นะคะ อยู่กับรถไทรทัน4 วิวตอนเดียว พระเอกของเรายอดขายอันดับหนึ่งนะคะ วันนี้ปุ้ยก็มีโปรโมชั่นแล้วก็ชุดแต่งนะคะ ที่แต่งแล้วก็ให้พี่ๆได้ชม แล้วก็พร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคันนี้ลูกค้าจะนำไปบรรทุก 3 ตันนะคะ ก็มีการเสริมแหนบ แล้วก็เปลี่ยนโช้คให้ด้านหลังด้วย เดี๋ยวเรามาดูรอบคันก่อนนะคะ ในชุดโปรโมชั่นของปุ้ยนะคะ ติดตั้งเป็นกันชนหน้าของ TWI ตัวนี้บอกเลยว่าลูกค้าชอบมากๆด้วยดีไซน์ที่หรูแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ติดตั้งมาพร้อมไฟสปอตไลท์ดวงกลมๆตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ด้านบนใส่เป็นโลโก้มิตซูบิชิเป็นโลโก้สีแดงนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบสีแดงบอกสีแดง หรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์สีดำแจ้งปุ้ยได้เลยนะคะ สกู๊ปด้านบนนะคะ มีให้เลือก 2 แบบนะคะ จะเป็นสกู๊ปแบบนี้หรือว่าจะเป็นใหญ่ ๆ เต็มฝากระโปรงก็แจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านบนเป็นไฟแก๊ปหลังคานะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีมากับตัวรถนะคะ ติดตั้งจนกลายเป็นออปชั่นของรถไปโดยอัตโนมัติไปแล้วนะคะ มาเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้ใส่ซุ้มล้อให้นะคะ และก็ตัวนี้เลยเป็นยาง MT นะคะใส่10 ชั้นสำหรับบรรทุกนะคะ ก็มาพร้อมแม็กมาเวลดำด้านแบบนี้เลยดุๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถบอกเลยว่าสูงแล้วก็คันใหญ่มากๆปุ้ยสูง 170 นะ ตัวนี้ใหญ่สูง แล้วก็บันไดข้างนะคะ ติดตั้งมาให้พร้อม ตัวนี้เป็นกาบนะคะ มีมาจากตัวรถ แล้วก็สติกเกอร์รอบคัน โลโก้กันสาดบ้ามือติดตั้งมาให้พร้อมนะคะ และที่สำคัญลูกค้าที่จะ ชาวสวนชาวเกษตรนะคะ ก็เลือกที่จะเป็นคอกนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นคอกที่มีดีไซน์ที่เก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ เป็นคอกของ TWI นะคะ มีรูปทรงที่สวยงามแล้วก็ ใช้งานแบบแข็งแรงนะคะ มีกันตกให้ด้านบนมีแผ่นเพจของ TWI ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังใส่เป็นบัมเปอร์ท้ายนะคะ เป็นโลโก้ของ Mitsubishi นะคะ ตัวนี้ก็มีสีดำแล้วก็สีแดงให้พี่ๆได้เลือกชมกันนะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ กันชนท้ายของเราติดตั้งมาแล้วก็จะมีลูกบอลลากจูงนะคะ แล้วก็มี ไฟสองป้ายทะเบียนให้ด้วย เดี๋ยวมาดูด้านล่าง ด้านล่างนะคะ ปุ้ยติดตั้งมานะคะสำหรับบรรทุก 3 ตัน ใส่แหนบให้ 3 เส้นนะคะ พี่ๆไม่ต้องไปทำเองที่บ้านนะคะ สั่งติดตั้งจากปุ้ยไปได้เลย เปลี่ยนโช้คแล้วก็ เปลี่ยนโช้คเสริมแหนบ 2 เส้น 3 เส้นพี่สามารถแจ้งปุ้ยได้เลยนะคะ พร้อมใช้งานจริงๆรอบคันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้โปรโมชั่นนะคะ ชุดแต่งฟรีรอบคัน ปุ้ยแต่งให้ฟรีนะคะ ส่วนช่วงล่างเพิ่มเติมนิดนึงนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถคุยรายละเอียดได้ พี่ๆท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ ชุดแต่งฟรีแล้วรถพร้อมใช้งานแบบนี้ โทรสอบถามปุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 092-261-2342 ปุ้ยมิตซูตามใจนะคะ แต่งรถให้พี่แบบนี้แล้วก็ไปส่งมอบให้พี่ถึงบ้านฟรีนะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 35,000 บาทนะคะ ผ่อนนานถึง 84 งวดนะคะ ฝากติดตามชมคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคลิปอื่นๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปุ้ยมิตซูตามใจด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ